โอ้มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว โอ้รถสกปรกหาย
เดี๋ยวไปซื้อใช่ไหม
เสือมาภาษาจักเสือหาหกตัวเสือแม็ก สีดำสีขาว
ว่าเสื้อผ้าเขาเจ้าดีดี สวยพร้อม
แต่ว่ามันต้องรีดไม่ใส่ ซักคือบรีดคือหมู่เฮานี่ก็คือเก่า
มันต้องใส่ผ้าร่วมไม่ใช่ เรื่องบ่ยับ
นี่มึงนะโอ้ย ส่งกระส้มปู
เดี๋ยวที่ชมพูแล้ว
รถกระแดง
หน้าสีแดง
หนาคือแหลก
โอ้ย
ยี
หนักต้องชมพูต้องกลัวมาเด็ก
่
พอละครั้งแล้ว
อุ๋งอิงมาแล้วมาแล้ว อันนี้รถไฟนี่บอลบอก
บอสโจแขนเสือดำ
สักเด้อบอลเอ้ยเสือกันไร
เราบ่ได้ดำมันเดียว
โอ้เหรอล้อแต่ละคัน แจ๋ว สุดยอดเลยอ่ะ เสียหนุ่ย เสียใหญ่ใจสปอร์ต
ก็ซื้อว่าอย่างก่อน
หนุ่ย
โอ้นี่มีเยหนุ่ยเนาะ
โอ้มาแล้วครับสองคัน อ้าวยางสวนกันอยู่นี่แหละ โอ้ไม่ละพุ่น รถไอติม
พยังกันใช่เกิดอยู่ ไม่อีกแล้ว
0798
เหมือนปีกายมาเล่นบอก
ฮะ
เหมือนปีกายมาเล่นไหม
ไม่เคยมานะ
ให้เราไอติมเนาะ ไม่อีกแล้ว รถไอติม
โอ้แดดแล้วบัดนี้ไปหาอาบน้ำได้บัดนี้ เขาวัดพุ่นแล้ว โอ้ยโจกคู่ดักกากกากอยู่บัดนี้
วันนี้โจเขาปีที่ลูกดัง
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ได้แล้ว
บัดนี้บายบายฝนตก
ไปว่าหามัน
แต่ว่าเขาอีแล้ว
ครับมากเลยทุกคนครับมากเลย อ๋อ
สิจอดใช้บ่สิจอดใช้
จักเลี้ยว
จอดนี่
เบิ่งเวทีก่อนถ้ามันเป็นหนึ่ง
ไปจอดในวัด
โอ้ยหลอดน้ำมันบ่ได้ดอก ฝุ่นว่าย
อ๋อจอดที่นั่นมาแรงสินะ แต่ว่าก็ไกลแล้ววะ
จอดวัดก็ย่างไกลเด้อบัดนี้
เออ
จอดนำเขาพุ่นละ
นี่ละทางฟังคุณละ มันมีหมองลงอยู่เนาะ
โอ้ทางพุ่นก็มีหม้องลงบ่อึดบ่อยาก
แท้ เออ
รถหกล้อสิมาช้าอยู่เพราะว่า เขาเก็บของ มาถึงสองคันแล้วนะครับ
นี่คือของข้างนอก มีรถแอนไซ เป็นยิงไซ เป็นของ เนี่ย รถนั่งรถตีรถปลากูออกซ่า
หนูขอใจสุดว่ารถคันไหนเป็นรถนะรถตีเพราะเห็นแถบเหลือง
เนี่ย
ที่แล้วแถบเหลือง
อันนี้รถแม่ลำไย
เออ
รถเสียนนท์เสียนนท์สองคัน
รถแต่รถสองคัน
อีกคันหนึ่งของปาโกเออแม่นเนาะ
เมโยบ้านท่า นี่ จำไม่ได้
ปกติเนี่ยนะคะอันป้าปลูกขั้นแรกเป็นพ่อแม่เนาะ
เราออกมาได้ เศร้า กับรถ บอกครับ
เออ พูดเหมือนมาแล้ว
ฮะ อี มันมาอีกคน
ต้นมักแต่ได้น่ะ
ว่า
ต้นบักแต่
ต้นมักแต่ต้นมักแต่
ต้นคุณแต่ พูดภาษาไทยต้น
อันนี้ก็ต้นมะขามต้นมะขาม มาเลยเฮ้ยมาเลยเฮ้ย มาแล้วมาแล้ว
อย่างนั้น
ผู้ดูแลงาน
โอ้ ของาน จนจะรูปเลย
เดี๋ยวลูกกันจะขับ
มื้อเช้านี่เจอดอกนั่นย่างย่างไปแล้ว
ยังนะยังนะ
เออ
อ่า
โอเค
ไปบ้าน
ว่าเราก็มานั่งเฝ้าพ่อตั้งเช้าเดี๋ยวนี้
เอาเราเห็นรถตู้มาแล้วนึกว่าผู้บริหารมาเนาะ
เรียนว่า
เอา
ไปบ้าน
เราไปพุ่นล่ะ เราไปบอกทางเราพุ่น พุ่นอ่ะ
ทางไหนเนาะ
รถเข้ามาหมดเลย
รถบัสก็จอดหัน
โอ้
เวทีก็ตั้งนี้
เป็นผู้จัง
รถเฮาต้องขึ้นทางพุ่น
ขอโทษคุณ
รถเฮาต้องขึ้นทางพุ่น เฮาต้องลงไปจอดล่างแล้วก็ขึ้นทางพุ่น ออกพุ่น
ทั้งคุณ
ขอบคุณกำลังใจครับพี่น้องครับมาฮอดจอดถึงนะครับสองคันสุด
แล้วว่าเพราะว่าเมื่อวานบ่ค่อยได้นอนแล้วเวียนมันหอน แต่เฮากับแปลกได้เพราะว่าเฮากับบ่ต้องพูดรถ พากันนอนข้างล่าง
เออถ้านอนข้างล่างเราอัน
นอน
วันนี้ส่งกำลังใจให้ทีมงานหนึ่งลุงทิวาเนาะ
เนี่ย
รถหกล้อบ่รถเวทีอยู่ข้างรถยัง
รถลำโพง
แม่
ตามกันกับรถกระบะ
มุนอ่ะโอ้ล่มไหม
ไม่ล่ม
ส่งกำลังใจให้บอสหนึ่งบอสเก่าไป
มองได้ก็อาบน้ำฮะ มองได้ก็อาบน้ำ
ของร้านค้าตรง
ย่างย่างไปนี่กันไหนมันบ่ อาบในห้องน้ำเลยบ่
แม่เป็นห่วง
10 บาทบ่
เขาเลย
บ่
บอกแล้วเขา
กินข้าวพร้อมมันบ่
แม่นว่าไปรถเดินลูก
ร้านไหนร้านนี้ให้ร้านนั้น
ร้านเป็นกำแพงเลยครับ
ร้านนี้มันบ่อ๋ออ๋ออ๋ออ๋
ย่างเป็น
อย่างไปนี่ติดกำแพง ย่างไปนี่ละโอ้อ้อมผุด
มันบอกว่าไปอาบเลยลูกแม่อาบเลยแต่กันนุ้ยหมองจอดรถก็จอดเงี้ยแม่ก็ได้แล้วว่ะ
แม่
แล้วดีดิ แม่ใจดีนะครับ
อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ มาแล้วสองคันครับผม
แม่เด้อครับใจดี เราใจรักเรา บอกว่า แม่เด้อ เดี๋ยว แม่ก็ได้ อาจารย์มันทางเงินมา
พบกันคลิปหน้าครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับผม